สอปิดฉากกู้5แสนล้านลดงบแจกเงินดิจิทัลเหลือ3แสนล้านบาทรัฐบาลจ่อย,ยุติออกพอรบกู้เงิน5แ0นล้านบาทหันใช้เงินงบปี2,568พร้อมลดเหลือ3 0 0นล้านบาทหลังหนังสือตอบกับกฤษฎีการะบุชัดหากตอบเงื่อนไขทั้งหมดได้จึงสามารถออกเป็นพรบได้แต่ถ้าไม่ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย กก็ไไมม่สาาารรถดดเนน้ความเห็นดังกล่าวนั้นทำให้รัฐบาลไม่สามารถไปต่อได้จึงจะ <c oughs> มีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งบาทที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ทั้งนี้ก็เพื่อยื้อเวลาที่จะรอผลสรุปของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชุดคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการเติมเงิน1,000 0บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งมีรายชื่อคณะกรรมการ31คนโดยมีนางสาวสุภาพปียจิติเป็นประธานกรรมการและนางสาวสุวรรณาสุวรรณจุฑาเป็นรองประธานกรรมการ อย่างไรก็ตามนะคะรัฐบาลยังยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตต่อไปซึ่งเมื่อได้รับรายงานจากคณะอนุกรรมการตามที่มอบหมายแล้วบอร์ดชุดใหญ่ก็จะมีมติยกเลิกการออกพอรบกู้เงิน500แสนล้านบาทแต่จะใช้วิธีการบริหารงบประมาณแทนโดยจะใช้วิธีตั้งงบประมาณในปีงบประมาณ2568แทน ซึ่งจะมีการจัดทำในเดือนพฤษภาคม2,567และจะลดวงเงินเหลือไม่เกิน3,000สนล้านบาทเดี๋ยวเรามาลอลุ้นกันนะคะว่าวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีมติคอรมอว่าอย่างไรบ้างลงความเห็นว่าอย่างไรลดวงเงิน1,000 10, 0บาทหรือไม่และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้มีพาดข่าวสรารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ